นี่นะครับ ผมจะพามาเบิ่งยา ยาที่จะฉีดนำแบ้นำแกะนำฟาร์มงัวฟาร์มหยังต่างๆ เป็นยาเกี่ยวกับครอบจักรวาลจั่งซี้แหม สามารถฉีดได้ในงานปศุสัตว์นะครับ อันนี้ผมจะถ่ายรวมๆ ให้เบิ่งก่อนนะครับ คือผมจะให้เบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือเจนตะนี่มันสามารถฉีดควบคู่นำแบบเป็นไข้ หรือว่ามันบ่สำบายนะ ฉีดควบคู่นำตัวนี้ครับ ลิโฟสนี่นะครับ ลิโฟสก็คือแก้ไข้ แก้หวัด แก้หนาวจั่งซี้แหมนะครับ แล้วก็เวลามันปวดนะครับ ยามดึงออก ยามมันติดขัดทางใน มันดึงบ่ออกแหม ก็ฉีดตัวนี้ เพนสเต็ปนะครับ วิตามินจั่งซี้ ตัวนี้ แล้วก็ถ้ามันติดขัดทางใน มันล้างท้องจั่งซี้ ก็ตัวนี้นำครับ พลาโตเวท พลาโตเวทกับตัวนี้ก็คือคู่กันครับ เด็กซาแมบ เด็กซาแมบ มันเขียนเด็กซาแมบนี่ หรือว่าไอ้ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันคือกันนะ คุณสมบัติก็คล้ายกัน คือเด็กซาเมโตสนี่ คือเบิ่งตัวหน้ามันเขียนเด็กซาเมโตส เด็กคือกันเห็นบ่ เด็กซาแมบคือกันนะ ตัวนี้ เวลามันติดมันขัดหรือดึงออกมา หรือมันเป็นหนองเป็นหยังในท้องมันจั่งซี้นะ ในมดลูกมันนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นมอกม็อกซี่นะ ปกติมันเป็นไข้ ปกติจะฉีดแบ้น้อยดอก เป็นไข้ เอ้ย ยามขี้แตกขี้ไหลนะ มันท้องเสียนะ จะฉีดคู่นำเจนตะ สำหรับหม่องเก่าจะฉีดคู่นำเจนตะตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ก็แก้บ่สำบายคือกันนะ ฉีดรวมๆ กัน ตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆ กันนะ ทำที่ฉีดนะ ส่วนตัวนี้โกบกตัน โกบกตันนี่จะฉีดแบ้น้อยออกมาเวลาหัวใจมันเต้นเร็ว เวลามันร้อน ประงบองประเงยอบไฟ หรือว่าพรมน้ำเวลามันร้อนนะ ฉีดตัวนี้ บำรุงหัวใจ บำรุงปอด ตัวนี้ก็ฟูนิซินนี่ก็คือฉีดตอนบ่สำบาย มันเป็นไข้จั่งซี้แหม จริงๆ ยาตัวเนี้ยจะครอบคู่จักรวาลเลย เจนตานี่ฉีดคู่กันเลย สำหรับฟาร์มหม่องเก่าที่ผมเฮ็ดนะ ตัวนี้ก็อันเดียวกัน พลาโตเวท พลาโตเวทตัวนี้ตัวเดียวกัน แต่ว่ามันสองปุกซื่อๆ ครับ ลักษณะของยาก็ประมาณนี้นะ ส่วนนี้ก็เป็นยาหยอดปากท้องเสียสำหรับแบ้ใหญ่นะ เวลามันขี้แตกขี้ไหล หยอดเสริมนะครับ หยอดเสริมหรือว่าใส่นำน้ำ ละลายนำน้ำนะ ก็เฮ็ดฉีด ถ้านั่นใดบ่ ฉีดไปแล้วมันบ่แล้วก็ฉีดวนตัวยาใหม่นะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นสเปรย์ยานะ เป็นยา มันจะเป็นสีออกชมพู ออกฟ้าๆ นะ ให้เบิ่ง มันเป็นสเปรย์ยาเด้อ นี่ครับ จะเป็นสเปรย์ยาฉีดเป็นแผลนะ ยามเป็นแผลฉีดใส่แผล อันนี้ก็ยูด ยูดหรือทิงเจอร์ไอโอดีนนั่นล่ะ หยอดสะดือมัน หนีบหูนะ ยามมันเป็นแผล นี่ก็แอลกอฮอล์ชโลมมือคน แอลกอฮอล์ชโลมมือคน ถุงไม้ถุงมือ ประมาณนี้นะครับ งานในฟาร์มนะ ก็มีน้ำยาล้างพื้นล้างหยัง บ่มีหยัง นี่รีวิวตัวยาให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ อยู่ในตู้เย็นรักษาอุณหภูมิความเย็นไว้ ตัวนี้มันเห็นมันจะฉีดไอ้ขี้แตกนะครับ ขี้แตกเป็นขี้ใสนะครับ ขี้ใส ขี้เหลว ขี้น้ำเนี่ย ฟูนิซินเนี่ย ฉีดแบะน้อยนำ แล้วก็หมอม็อกซี่นี่ ม็อกซี่ฉีดขี้เหลืองนะครับ ขี้เหลือง ขี้ขุ่น ขี้เหลือง ท้องเสีย